ออโต้ช็อปสวัสดีครับ วันนี้มาเช็ครถนิสสันอัลเมร่านะครับ เริ่มต้นในการเช็คคอยล์ เนื่องจากเครื่องยนต์สะดุดสะดุดเยอะนะครับ สั่นสะดุด เร่งวอดกินน้ำมันนะครับ คอยล์รั่วเยอะเลย เอานี่ครับล่อล่อไกลๆได้รั่วเยอะ เอาพอ มาดูตัวนี้นะครับ อันนี้ก็รั่วเยอะครับ รั่วคอยล์ทิ้งอย่างเดียวครับ รั่วออกรูเนี่ยตรงรูตรงนี้นะครับ ทิ้งอย่างเดียวซ่อมไม่ได้นะครับอพอ ตัวนี้ตัวนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ลูกค้าอยากได้สมาชิกอยากได้สำรองไว้ เราก็เปลี่ยนแค่เราก็เปลี่ยนสามหัวไปเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งเพิ่งเปลี่ยนมาไว้สำรองนะครับ แล้วก็หัวฉีดเนี่ย หัวฉีดกองผุหัวฉีดยกค้างตัน ส่วนหัวเทียนเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เปลี่ยนมาไม่นานเราก็ใช้ต่อนะครับ เรื่องหัวฉีดวันนี้ หัวฉีดนี่ กองผุครับกองไม่เหลือเลยนะครับ กองหัวฉีดจะเป็นแบบนี้นะครับ จะอยู่ในรูหัวฉีดอย่างนี้นะครับ ไม่เหลือเลยเหลือแต่ขอบเหล็กนะครับสามหัวนี้เหลือแต่ขอบเหล็ก เวลา test อะยกค้างยกค้างตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็หัวฉีดตันยกค้างเหมือนกัน แต่แต่ยกค้างน้อยสองหัวนี้ยกค้างเยอะนะครับทำให้เครื่องยนต์สั่นสะดุดนะครับรถวอดไม่มีกำลังนะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ บางพลีสมุทรปราการนะครับ พงษ์ออโต้ช็อปก็ search เข้าไปในแผนที่ได้นะครับ ก็ดูผลงานได้นะครับ ตั้งเพจไว้หลายเพจสวัสดีครับ